นิทานเรื่องที่ 15 พระเจ้าตรีวิกรมเสน เสด็จกลับไปยังต้นอโศกอีกครั้ง ทรงดึงเอาตัวเวตาลลงมาพาดบ่า แล้วเริ่มเดินทางต่อ ขณะที่กำลังเดินอยู่นั้น เวตาลก็ชวนพระราชาคุยอีก
องค์ราชา ข้ามีเรื่องจะเล่าให้ท่านฟัง เพื่อที่ท่านจะได้เดินทางอย่างเพลิดเพลิน แต่ว่าข้าจะถามท่าน หากท่านรู้แล้วไม่ตอบ ท่านรู้นะว่าจะเกิดอะไรขึ้น นิทานเรื่องนี้มีอยู่ว่า กาลครั้งหนึ่ง ณ นครศิวปุระ อันมีกษัตริย์ผู้ปกครองเมืองนามว่า พระราชายศเกต พระองค์ทรงมีพระราชธิดารูปโฉมงดงามนามว่าศศิประภา อยู่มาวันหนึ่ง พระธิดาได้ออกประพาสอุทยาน พร้อมเหล่านางกำนัล ขณะที่ทุกคนกำลังเพลิดเพลินอยู่นั้น ได้มีพราหมณ์ผู้หนึ่งนามว่า มนัสวามิน ได้มาเที่ยวเล่นยังอุทยานแห่งนี้เช่นกัน เมื่อทั้งสองได้พบหน้ากัน ก็เกิดความรักต่อกัน ในระหว่างนั้นมีช้างตัวหนึ่งวิ่งเตลิดเข้ามา สร้างความตกใจให้แก่ทุกคน บรรดานางกำนัลต่างพากันวิ่งหนีเอาตัวรอดอย่างจ้าละวัน มนัสวามินได้สติ รีบประคองศศิประภาวิ่งหนีไปได้ก่อน เมื่อนางกำนัลวิ่งตามมาทัน ก็พากันสรรเสริญว่ามนัสวามินเป็นผู้กล้า จากนั้นก็ทูลเชิญพระธิดากลับวัง นางนั้นได้แต่เฝ้าอาวรณ์คิดถึงแต่มนัสวามินปานจะตรอมใจ แม้เวลาล่วงเลยไปเพียงใด ก็ไม่อาจหยุดรักที่มีต่อกันได้ ในที่สุดมนัสวามิน ก็ไปขอความช่วยเหลือจากมูลเทวะ จอมขมังเวท ซึ่งขณะนั้นเขากำลังทดลองวิชาอาคม จนทำให้เกิดฟ้าผ่า ลมพายุพัดกระหน่ำ มนัสวามินเข้าไปคารวะจอมขมังเวท แล้วแจ้งความประสงค์อย่างขลาดขลาด มูลเทวะได้ฟังก็หัวเราะยกใหญ่ แต่ก็ยอมช่วย โดยหยิบยาวิเศษใส่ปากของตนเองเม็ดหนึ่ง ทันใดนั้นเขาก็กลายเป็นพราหมณ์แก่ แล้วหยิบยาอีกเม็ดหนึ่งส่งให้มนัสวามิน ทำให้มนัสวามินกลายร่างเป็นหญิงสาว จากนั้นเขาก็พาหญิงสาวไปเข้าเฝ้าพระราชาและทูลว่า
ตัวข้าเนี่ยเป็นพราหมณ์มาจากแดนไกลนู่น ออกเดินทางมาพร้อมกับคู่หมั้นของลูกชาย เพื่อออกตามหาลูกชายของข้าที่หายสาบสูญไป นางผู้เป็นคู่หมั้นเนี่ยไม่สบาย นางจึงไม่สามารถเดินทางไปกับข้าได้ จึงจะขอฝากนางให้พระองค์ช่วยดูแลอยู่ที่นี่ ส่วนข้าจะออกไปตามหาลูกชายให้พบ
เมื่อพระเจ้ายศเกตได้ฟังคำร้องขอของพราหมณ์เฒ่า พระองค์จึงตกปากรับคำช่วยเหลือ เมื่อพราหมณ์ชราจากไป พระราชายศเกตก็ได้มอบหญิงงามร่างแปลงให้พระธิดาศศิประภาช่วยดูแล ทั้งสองสนิทสนมกันอย่างรวดเร็ว จนพระธิดาทรงไว้ใจ ระบายความอัดอั้นตันใจให้นางร่างแปลงฟัง
เฮ้ย ก่อนเนี้ยข้าเคยพบกับพราหมณ์รูปงามผู้หนึ่งช่วยชีวิตข้าไว้ด้วยอ้อมกอดของเขา แต่เมื่อข้าจากเขามาข้าก็เหมือนกับตกจากสวรรค์ข้ายังไม่ทันได้ถามชื่อของเขาเลย ข้าเฝ้าคิดถึงเขาทุกวัน จึงทำให้ข้าเป็นทุกข์อยู่อย่างเงี้ย
เมื่อมนัสวามินได้ฟังเช่นนั้นก็รู้สึกดีใจ รีบคายเม็ดยาที่อมอยู่ในปากออกมาเพื่อเปิดเผยร่างอันแท้จริง จงดูข้าสิ ข้านี่แหละพราหมณ์หนุ่มคนนั้น ฝ่ายหญิงเมื่อได้เห็นดังนั้นแล้ว นางก็รู้สึกดีใจเป็นล้นพ้น ตกลงสมรสกันโดยแบบคนธรรพ์วิวาห์ จากนั้นมนัสวามินก็อยู่อย่างมีความสุขในวังของนาง โดยกลางวันเขาจะอมยานั้นไว้ในปาก ตกกลางคืนก็เอายาเม็ดนั้นออกมา เวลาผ่านไป วันหนึ่งพี่เขยของพระราชายศเกตมีชื่อว่า มฤคางกทัต ได้ยกบุตรสาวนามว่ามฤคางกวตีให้สมรสกับปรัชญาสาคร ลูกชายเสนาบดีคนโปรดของพระราชา โดยในงานวันนั้น พระธิดาศศิประภาและนางร่างแปลงได้ไปร่วมงานด้วย เมื่อปรัชญาสาครได้พบเจอนางร่างแปลงก็เกิดตกหลุมรักเข้าอย่างจัง จนไม่เป็นอันกินอันนอนและล้มป่วยลง ความทราบถึงพระราชายศเกต พระองค์ทรงเห็นใจยิ่งนัก และคำนึงถึงความดีที่เสนาบดีคนสนิท ผู้เป็นบิดาของปรัชญาสาคร พระองค์จึงขอร้องให้นางร่างแปลงยินยอมเป็นภรรยาของปรัชญาสาคร โดยนางร่างแปลงได้รับปากพร้อมออกอุบายยื่นข้อเสนอให้ปรัชญาสาครเดินทางไปจาริกบุญเป็นเวลา6 เดือนก่อนที่จะมาเป็นสามีของตน ไม่เช่นนั้นตนจะฆ่าตัวตาย เมื่อได้รับรู้ข้อเสนอของนางร่างแปลง ปรัชญาสาครก็ยินดีทำตาม โดยก่อนออกเดินทางทั้งสองก็ได้สมรสกัน เมื่อเสร็จสิ้นพิธีสมรส ปรัชญาสาครก็ได้เดินทางไปจาริกบุญ โดยฝากนางร่างแปลงไว้กับนางมฤคางกวตี ภรรยาหลวง จนกระทั่งคืนหนึ่ง ในขณะที่นางร่างแปลงและนางมฤคางกวตีได้นอนร่วมเตียงเดียวกัน ทั้งสองต่างนอนไม่หลับ นางร่างแปลงจึงได้เล่านิทานที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับชายที่ถูกสาปเป็นหญิงให้นางมฤคางกวตีฟัง เมื่อนางได้ฟังนิทานเรื่องดังกล่าวก็เกิดคล้อยตาม ด้านนางร่างแปลงเมื่อเห็นเช่นนั้นจึงได้ออกอุบายว่า ตนได้พรจากพระวิษณุให้สามารถแปลงร่างเป็นชายได้ในเวลากลางคืน เมื่อสบโอกาสนางร่างแปลงได้รีบคายยาวิเศษออกมาและคืนร่างเป็นชาย
โอ๊ย อะไรกันเนี่ย ข้าฝันไปหรือเปล่าเนี่ย
แม่นางไม่ได้ฝันไปหรอก อย่างที่บอก ข้าสามารถกลายเป็นชายได้ตามพรของพระวิษณุ
เมื่อเหตุการณ์เป็นเช่นนี้ ในที่สุดทั้งสองก็ลักลอบเป็นสามีภรรยากัน จนกระทั่งเวลาผ่านไป6 เดือน ครบกำหนดที่ปรัชญาสาครจะเดินทางกลับมาจากการไปจาริกบุญ ทั้งสองจึงตัดสินใจหนีตามกันไป ความดังกล่าวทราบถึงมูลเทวะจอมขมังเวท เขาจึงได้อมยาวิเศษกลายร่างเป็นพราหมณ์ชราอีกครั้ง โดยคราวนี้เขาได้ให้สสินสหายคนสนิท อมยาวิเศษกลายร่างเป็นบุตรชายของพราหมณ์ชราที่ได้อ้างไว้กับพระราชายศเกตไว้แต่แรก ทั้งสองได้เข้าเฝ้าพระราชายศเกต และได้เอ่ยทวงถามถึงนางแปลงคนดังกล่าวที่ได้ฝากไว้กับพระราชา พระองค์ได้บอกไปว่านางได้หนีหายไปเมื่อหลายวันก่อน โดยพระราชาได้แสดงความรับผิดชอบ โดยยกพระธิดาศศิประภาให้แก่ลูกชายของพราหมณ์ชราไปแทน พร้อมกับจัดงานเลี้ยงฉลองให้อย่างใหญ่โต เมื่องานเลี้ยงจบ จอมขมังเวทก็ได้เดินทางกลับมาพร้อมกับศศินในร่างลูกชายพราหมณ์แปลงและพระธิดาศศิประภา เมื่อมนัสวามินทราบเรื่องดังกล่าวก็เดินทางไปยังบ้านของมูลเทวะเพื่อทวงพระธิดาศศิประภาคืนจึงเกิดการทะเลาะขึ้น โดยต่างคนต่างอ้างในสิทธิ์ของตน ฝ่ายมนัสวามินได้กล่าวว่าตนเป็นสามีคนแรกของพระธิดาศศิประภา ส่วนศศินในร่างลูกชายพราหมณ์แปลงก็ได้อ้างว่าตนได้แต่งงานกับพระธิดาตามประเพณีอย่างถูกต้อง ทั้งคู่ต่างยืนยันในสิทธิ์ของตนจนไม่สามารถตกลงกันได้ แล้วท่านล่ะองค์ราชา ท่านคิดว่าใครสมควรที่จะได้ชื่อว่าเป็นสามีของพระธิดาศศิประภาอย่างแท้จริง
เจ้าเวตาล เจ้าแกล้งไม่รู้เพื่อให้ข้าหลงกลตอบงั้นเหรอ ข้าจะทำยังไงดี ป่านนี้ท่านโยคีคงรอข้าอยู่นาน หากข้าตอบข้าต้องเดินกลับไปอีกครั้งแน่ๆ
เฮ้ยท่านคิดไม่ออกงั้นหรือจริงหรือเปล่า
ข้าคิดว่าศศินในร่างลูกชายพราแปลงเนี่ย สมควรจะได้ชื่อว่าเป็นสามีตัวจริง เพราะเขาได้รับการสมรสกับพระธิดาอย่างเปิดเผย ต่างกับมนัสวามินที่ลักลอบได้เสียกับพระธิดาโดยไม่มีใครรู้เห็น เมื่อเวตาลได้ฟังดังนั้น ก็ละจากบ่าของพระเจ้าตรีวิกรมเสน ลอยกลับไปยังต้นอโศกดังเดิม คนที่รักกันจริง ย่อมต้องซื่อสัตย์ต่อกัน ไม่ว่าจะต้องพบเจอกับสิ่งรุมเร้าใดๆ ก็ยังคงภักดีต่อกันเสมอ